เดี๋ยวรอหน่อยเนาะ
จัดการ
เดี๋ยวรอพร้อมกัน
ถือเลย ครับผม
อ่าหนูพร้อมไหม
โอ้โห
สวัสดีครับรักเอราวัณ
ครับ
โอ้วันนี้
ฟอร์มนี่พระเอกเลยวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างลูกเกมเป็นไงบ้างครับ
ก็
พอใจไหมพอใจฟอร์มตัวเองไหม
พออยู่ครับหยุดไปนานด้วย
หยุดกี่เดือนนะครับ
<laughs> ก็หลายเดือนอยู่ครับหกเจ็ดเดือนได้
หกเจ็ดเดือน รู้สึกว่าอืดๆไปไหมวันนี้หรือยังไง
ก็อืดอยู่ครับผม
อืดอยู่
ยังไม่เร็วพอไม่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
ยัง ยังไม่ถือว่าพอใจฟอร์มตัวเอง
ครับผม
อ๋อคิดว่าทำได้ดีกว่านี้เราคิดว่าเรา ไปแบบไม่พอใจตรงไหน
ผมชอบช้าเวลาตีเข่าอะไรแบบนี้
รอเออเมื่อกี้เนี่ยเห็นเขาตีเข่าเนี่ยรู้สึกว่าวงในเราเขาแข็งแรงกว่าเราป่ะหรือยังไงจังหวะเขาเปลี่ยนมา
อ่าครับพอดีผมดูด้วยครับผมดูจังหวะด้วยแบบมันอืดด้วยครับก็โดนโดนตีไปขัดขัดสมองนิดนึง
อ๋อ ขัดสมอง
คือคือเราเราก็ไม่ไม่ได้เร่งอะไรมากใช่ไหมปล่อยไปตามเกม
ครับผม ครับผม
จังหวะรับจังหวะโดนก็มีบ้างเพราะว่าเราอาจจะไปไปเร่งเต็มที่ไม่ได้เพราะสภาพมันยังอืดอยู่อะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
อ่าแต่ก็มีเหลี่ยมนะจังหวะมีเหลี่ยมกระตุกกระชาก
ใช่ครับก็ดูเหลี่ยมด้วยครับ
เออ
ยกสี่เห็นชัด
หมดไหมวันนี้ถามจริงหมดไหม
ก็ ก็หายใจได้ก็แบบไม่หมดมากครับผม
ไม่หมด ไม่หมดแต่อืด
อืดอืดช้าไป
อ๋อ เออเออแล้วแล้วคู่ชกเป็นไงบ้างเขาเป็นไงบ้าง
ก็มาแข็งแรงครับผม
แข็งแรง
โดนแล้วไม่ค่อยยุบเท่าไหร่
เออ
หลังๆยุบครับแต่หลังๆยุบ
เออ กำลังยุบต้นต้นไม่ยุบ อ่าอ่าอ่าเวทน้ำหนักเราสังเกตไปนี้มาพวดมาร้อยสิบห้าเลยมันมันมันใหญ่ไปไหมหรือว่าช่วงหลังเราโตขึ้นหรือยังไง
โตครับกินเยอะด้วย
ต่อไปนี้ต้องร้อยสิบห้าแล้วใช่ไหมครับหรือยังไง
ก็น้อยกว่านี้ก็ได้ครับผมประมาณร้อยสิบสามสิบสี่เลย
เท่าไหร่ดี สิบสามได้สิบสี่ได้สิบห้าได้
ครับผม
นะครับมีแอบฉีดไหมไฟนี้มีฉีดไหม
มีครับผมแต่ไม่รู้เท่าไหร่ครับผม
อ๋อไม่รู้แต่ว่าในในเวทีไม่มีเนาะ
ครับผม
อ๋อเมื่อกี้ก็เราไปต่อเยอะนี่ก็เลยไม่มี
ใช่ ว่าจะได้รออาทิตย์
มีจากพรไมเวครับ
อ๋อพี่พรพี่พรอาชีพ
มีจากพี่พรไมเวแอดสันป่าตองครับผม
อ่า อ่า
ก็รอให้เขาตี <laughs> ว่าจะมีอาชีพบ้าง
อ๋อโอ้เตียอาชีพจากเชียงใหม่พี่พรด้วย
ครับผมมีมีนับ
โอ้ทั้งสายเหนือสายใต้เลย
ครับผม
ครับผม
ก็น่าจะหลายหมื่นอยู่
ครับผม
อ่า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 
วันนี้อยากขอบคุณใครบ้าง
ก็ขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็ทุกคนที่ให้กำลังใจครับผมแล้วพ่อแม่แล้วก็หัวหน้าค่ายแล้วก็นภรโอทีครับผมแล้วก็
ลืมอัดฉีดอีกคนหนึ่งบ้างเมื่อกี้เสื้อขาวที่มาเชียร์เสื้อขาวอ่ะผมยาวๆอ่ะ ไม่ไม่ขอบคุณแฟนเลยอ่ะแฟนมาเชียร์
เอา เออมีบ้าง
อ๋อถือว่ามีกำลังใจดีแล้วแฟนมาเชียร์
แฟนอาชีพอาชีพ
แฟนไปไหนแล้วแฟน
แฟนอาชีพแหวนแหวนทองเลย
อ๋อก็ว่าอยู่ทำไมโอ้โหสู้ดีมากวันนี้อ่าอ่าอ่าพ่อครับเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างพูดพูดถึงลูกศิษย์คนนี้หน่อย
เอาสนใจนะ
อ๋อเอาโชว์โชว์โอ้
นี่พ่อครับพ่อพ่อ
โหน่าจะโชว์ตั้งนานละ
ไม่เป็นไรพ่อรอกว่าลูกแล้ว
<laughs> อ่าพ่อครับเป็นไงลูกชายเป็นไง
ก็ผมบอกแล้วมันหยุดนานมันก็อืดนะผม มวยหยุดนาน
อืม ครับ
แต่ความ
ก็ซ้อมดี
ซ้อมแข็งแรงดีนะซ้อมดีมากเพราะผมไปดูประจำเข้าไปประจำเลย
อืม คิดว่าต้องมีอะไรต้องแก้ไขไหมครับ
ก็มีเรื่องเข่าแหละที่เขาบอกเขาไม่ค่อยตี
จะยังไงเรา
จับได้จับได้ก็ไม่ค่อยตี
ยังไงเราไม่ต่อยกับไม่ชอบต่อยมวยเข่าเหรอครับหรือยังไง
มันชอบต่อยเพราะรักมันไล่แขนไล่แขนเก่งแต่ไม่ชอบตีเข่า
อืม อ๋อ
อันนี้ใส่แบบนี้ตั้งนานแล้ว
เออเป็นอย่างนี้
ตั้งแต่ชกกับสิงหาเล็กชิงแชมป์เส้นแรกก็แบบนี้แหละต้องให้เพื่อนตีก่อนตลอด
อ๋อ รอ
นิสัย
อ๋อเราต้องไปปรับตรงนี้เนาะ
มันเป็น ใช่ใช่ต้องปรับ
เวลาต่อยกับมวยเข่า
ใช่ใช่
แต่ว่าอย่างอื่นดีหมดละ
อย่างอื่นก็ผ่านแล้ว โอเคแล้วอย่างอื่น
อ่าอ่าอ่า
ครับผมยินดีด้วยครับผม
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เลยครับครับ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับผม
ก็ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เทรนเนอร์คนนึง
ครับ
ให้เราเทรนเนอร์นี่
เทรนเนอร์พูดไม่เป็น
เอาหน่อยสักหน่อยแล้วกันเป็นไงบ้าง
ไงบ้างครับ ก็พอใจไประดับหนึ่งครับวันนี้
พอใจระดับหนึ่งแต่ว่าก็ต้องไปแก้ไขกันต่อ
ครับผม ใช่ใช่ครั้งต่อไปคงจะดีกว่านี้ครับเพราะได้หายใจมั่งแล้วครับผม
ดีกว่านี้ อ๋อครับผมรอการกลับมาของปีใหม่ละวัน
ไม่ช้าครับคงจะไม่นานเกินรอครับผม
ไม่ช้าไม่ช้า โอเคขอบคุณครับครับผม
ปีใหม่ไม่ช้าผมผมไม่
รักเอราวัณครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้พักก่อนครับเดี๋ยวมาดูคู่เอก
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมสารสกัดกระชายขาว
ยกสามอ่ะเรากลับมาเราเข่าไปแล้ว
กลับไปยังคู่เอกของรายการนะครับอยู่กับหนุ่มหล่อสุขภาพดีครับคุณปอครับคุณสวัสดีครับผม
เห็นแฟนรายการ
ไปท้อตรงฟันยางเขาบอกบอกว่ามวยอ่ะอย่าไปท้อตรงฟันยางลูกฟันยางงอกกี่ครั้งก็ชนะได้
ยางไม่ได้ฟันยาง
ไม่เป็นไร
ฟันยางมันหายเลย
แต่ยังไง
มันเร่งมันเร่งไปมันต้องกัดฟันยางเร่งไปแล้วก็ต้องกัดฟันยาง
มวยยกสามเขาไปแล้วเราไปงอยกสี่ให้เขาอ่ะ
ยกสี่มาเลยไปงอปลายยก
ไปงอตัว ราคาก็ไปเลยทีนี้ มวยเข่าไปงอตัว
ไม่ออก
แน่ มวยสามกลับมาราคาอะไรล่ะ ยกสามเฮเฮเฮยกสี่มึงไปงอตัวเรียบร้อยเลยราคาไปเลย ไปโดนปุ๊บยอมปั๊บ
อ่ะสวัสดีครับน้องนุ่นนิวครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ค่ะพี่ ก็อืดไปในอืดหน่อย
หยุดนานใช่ไหม
ใช่อยู่นานค่ะแต่ก็ถือว่า เต็มเต็มที่แล้วมวยเขา หลากหลายกว่าเรา
อ่าอ่าเขาก็มาดีด้วย
เราไปใช่
อืม
เขาหลากหลายกว่าเราเราก็ เราคิดอยู่แล้วว่าสู้แค่วงในไงพี่
อ่าอ่าอ่า
แต่เนี้ยเด็กไปโดนโดนหมัดโดนอะไรด้วย ไปงอตัว
เอามีอาการนะ
มีอาการ
แตกด้วยครับแตกยกไหนเนี่ย
ใช่แตก แตกแตกยกสี่
อืม
โดนยกสี่เยอะ
แต่ว่าก็เห็นวงในแล้วก็พยายามฮึดขึ้นมา
พยายามพยายามพอเด็กได้อัดฉีดแล้วฮึดแล้วสู้สู้
เออเออเอออาจีเท่าไหร่นะครับ
อัดฉีดสามแสนพี่
สามแสนเลยโอ้โห
ใช่ เสียดายน้องทำไม่ได้เพราะ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
เพราะยกสามนี่ก็เริ่มเริ่มมาแล้วเริ่มจับทางได้แล้วเพราะตอนแรกจับคอไม่ได้
เออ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  อ่าอ่า
พอยกสามไปไปเริ่มตีได้เริ่มอะไรได้
ครับผม อืมอืม
เอาใหม่ไม่เป็นไร ยกสี่เราไปงอตัวเสียดายตรงนั้นแหละ ไปงอตัวราคาไปออกอาการ
แตกตรงห่างคิ้วห่างคิ้ว
มาแล้วนะยกสี่
เราเป็นมวยเข่าแต่ไปงอก้มอยู่ใต้ล่างเรียบร้อย
ใช่ครับ อ่ะ อ้าวสวัสดีครับน้องเป็นไงบ้างหยุดนานรู้สึกว่าอืดๆไปไหม
อืดอยู่ครับแต่
หยุดกี่เดือนครับหยุดไปกี่กี่เดือน
ก็เจ็ดเดือนครับ
อ๋อ คือมันคือเร่งสุดๆแล้วใช่ไหมมันเร่งจน
เร่งครับเร่งเร่งครับแต่มัน
เล่นยกสามเยอะเล่นยกสามเยอะยกสี่แพ้
ยกสี่เขายอมครับเรา
เออเหรอ
เราไป พะวงกลัว เราไปพะวงกลัวไอ้ฟันยางมันหลุดดีครับ
เอาเหรอฟันยางหลุด
ครับมันมันมันก็เลยต้อง ลาตีมันต้องกัดฟันยางตีแล้วตี
เออพะวงฟันยางอีก
ครับมันก็ทำให้เราเหนื่อยขึ้นกว่าเดิม
แล้วฟันยางเองไหมหรือขึ้นมาใส่
ฟันยางไม่รู้ไปไหน
แล้วคู่ชกเป็นไงบ้างวันนี้คู่ชกเป็นไงบ้าง
อะไร
เขามาดีครับมามาดีมา
อาวุธเขาหนักไหม
อาวุธหนักเขามาดีครับวันนี้ครับ เขามาแก้เกมนะครับ
ฟันยางที่ตัดดีๆฟันยางมึงไปไหน
ไม่ ต้องโทษพ่อกับเทรนเนอร์ด้วยอันเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่อง
ฟันยางมัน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 ไม่เข้ากับฟันเหรอ
ใช่ครับมันไม่ได้ไอ้ที่ทางตัดครับ
อ๋อ
เวลาเราจังหวะเราเร่งตีไปเราต้องกัดฟันยางเร่งตีเราต้องกัดฟันยางนะครับมันก็ทำให้เราเหนื่อยเพิ่มขึ้นครับ
เออ เออมันต้อง
อย่างนั้นถ้า เพราะว่าหน้าถ้ามันไม่มีถ้าฟันยางมันเข้าล็อกน่าจะเร่งผ่านนะครับยกสี่เพราะต้นต้นยกสี่เขายอมแล้วครับ
อ๋อ เออเออเออ
ไอ้ต้นยกสี่เขาก็ยอมแล้วเขาไม่สู้เขาเราก็ เราก็พะวงกลัวฟันยางหลุดตีไปกลัวฟันยางหลุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องมาประพงฟันยาง
ต้องบอกว่าประคองฟันยางไว้ด้วยหายใจเลยยาก
เออเออเออ
ครับหายใจเริ่มยากเพิ่มขึ้นครับ วันนี้ก็
อ่ะแล้วเวทน้ำหนักวันนี้เป็นไงบ้างมันมันพอดีไหมมันเยอะไปน้อยไป
ก็ วันนี้ก็พอดีแหละครับร้อย
เวทนี้เนาะ
ห้าครับ
อ๋อ
แต่เราชกไม่ค่อยดีเลยครับวันนี้ครับ
อ่ะ ครับครับครับ
ก็แฟนคลับแล้วก็ให้กำลังใจกัน
อ่ะพูดอะไรกับแฟนคลับหน่อยครับ
ก็ขอโทษนะครับวันนี้ครับที่ทำให้ผิดหวังครับ ก็ น่าจะไม่ขยันตั้งใจซ้อมวันนี้ครับขยันวันนี้ครับ
เสียไม่ได้ว่ะนาน
วันนี้ก็ ก็นำข้อผิดพลาดไปแก้ไขครับ
โอเคขอบคุณครับ
อ่าครับ
ครับเป็นกำลังใจให้ครับผมสู้ๆครับผม
ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ครับ
ทางมาสองนาทีที่จะไปดูผู้ชนะกันบ้าง
ก็สวัสดีครับผม อาทิตย์สามแสนบาททั่วไป
ไม่แล้วพันยางอ่ะ